พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
โอกาสเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ ในยามที่คุณมีเป้าหมายที่จะทำบางสิ่ง เราพร้อมแล้วที่จะเป็นโอกาสนั้นให้กับเป้าหมายของคุณ บริษัทไมโครลิสซิ่งจำกัดมหาชน ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ประกอบธุรกิจให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถบรรทุกมือสอง โดยทีมผู้บริหารที่มีประสบการณ์ด้านธุรกิจอะไหล่รถยนต์และรถยนต์บรรทุกมายาวนานถึง สี่สิบเจ็ด ปี บริษัทไมโครลิสซิ่งจำกัดมหาชน ดำเนินธุรกิจให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถบรรทุกมือสอง สำหรับผู้ที่ต้องการซื้อรถบรรทุกเพื่อใช้ในการพาณิชย์ โดยประเภทรถที่เช่าซื้อได้แก่ รถบรรทุก หก ล้อ สิบ ล้อ สิบสอง ล้อ รวมไปถึงรถหัวลาก รถบรรทุกพ่วง และรถกึ่งพ่วง ปัจจุบันธุรกิจสินเชื่อของบริษัทประกอบไปด้วย สินเชื่อเช่าซื้อรถบรรทุกมือสอง สำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อรถบรรทุกมือสอง เพื่อใช้ในการเริ่มต้นกิจการ และลูกค้าที่ต้องการขยายธุรกิจ โดยมีสัดส่วนการปล่อยสินเชื่อร้อยละ เก้าสิบห้า ของยอดจัดสินเชื่อทั้งหมดในแต่ละปี สินเชื่อเพิ่มสภาพคล่อง สำหรับลูกค้าที่ต้องการเงินทุนหมุนเวียนในกิจการ สินเชื่อรีไฟแนนซ์ หรือสินเชื่อปิดจัดใหม่ สำหรับลูกค้าเดิมที่มีประวัติผ่อนชำระดี และต้องการเงินทุนหมุนเวียนเพิ่มเติม นอกจากนี้ บริษัทยังให้บริการหลังการขายเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ลูกค้า เช่น การต่ออายุกรมธรรม์ประกันภัยเป็นต้น ด้วยประสบการณ์และความชำนาญในการดำเนินธุรกิจของทีมผู้บริหาร และบุคลากรที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญในการตรวจสอบสภาพ และประเมินราคาของรถบรรทุกมือสอง ซึ่งเป็นหลักประกัน บริษัทยังได้พัฒนาเครื่องมือสำหรับใช้ในการตรวจสอบและคัดกรองลูกค้าสินเชื่อ ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานเดียวกับผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรายใหญ่อื่นๆของประเทศ เช่น การตรวจสอบประวัติการชำระหนี้จากเครดิตบูโร การตรวจสอบประวัติการล้มละลาย และการใช้ระบบ credit scoring ในการประเมินความเสี่ยงด้านเครดิตของลูกค้า บริษัทให้บริการสินเชื่อแก่ลูกค้าผ่านผู้ประกอบการเต็นท์รถบรรทุกมือสองเป็นหลัก ที่มีเครือข่ายผู้ประกอบการเต็นท์รถบรรทุกมือสอง และเครือข่ายนายหน้าที่กระจายตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ปัจจุบันบริษัทมีสาขาจำนวน สิบสอง สาขา โดยมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในจังหวัดนครปฐม และมีสาขาตามจังหวัดต่างๆ ครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ได้แก่ จังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครราชสีมา ชลบุรี ขอนแก่น พิษณุโลก สระบุรี อุบลราชธานี นครสวรรค์ และสุราษฎร์ธานี โดยในอนาคต บริษัทมีแผนที่จะขยายสาขา รวมถึงขยายเครือข่ายผู้ประกอบการเต็นท์รถบรรทุกมือสอง ให้ครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ เพื่อให้สามารถเข้าถึงลูกค้าได้ทั่วประเทศ บริษัทให้ความสำคัญกับการปรับปรุง และพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการอนุมัติสินเชื่อ เพื่อสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน โดยบริษัทมีแผนพัฒนา Mobile Application สำหรับการรวบรวมข้อมูลลูกค้า เพื่ออำนวยความสะดวกและรวดเร็ว โดยใช้ระบบ Smart Card Reader เพื่อตรวจสอบประวัติข้อมูลผ่านทางฐานข้อมูลเครดิตบูโร ซึ่งจะช่วยลดระยะเวลาในการแจ้งผลการพิจารณาอนุมัติวงเงินสินเชื่อ และยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บข้อมูลในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้บริษัทสามารถเรียกดูข้อมูลของลูกหนี้นอกสถานที่ได้อย่างรวดเร็ว ด้วยประสบการณ์ที่มีมากกว่า ยี่สิบห้า ปี ในธุรกิจบริการสินเชื่อรถบรรทุกมือสอง ทีมผู้บริหารจึงมุ่งมั่นและจริงจังในเรื่องการพัฒนาด้านการบริการ เทคโนโลยี และสถานที่ให้บริการต่างๆ ให้ทันสมัยมากขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ทั่วถึง นอกจากนี้ บริษัทยังส่งเสริมกิจกรรมทางสังคม ทั้งในด้านโครงการเพื่อการศึกษา และโครงการด้านสาธารณสุข เพื่อให้โอกาสลูกค้าและทุกคนในพื้นที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะเราเป็นผู้นำบริการด้านสินเชื่อรถบรรทุกมือสองของประเทศ ทำให้ตลอดระยะเวลาในการดำเนินธุรกิจ บริษัทมุ่งมั่นในเจตนารมณ์ช่วยเหลือธุรกิจที่เดือดร้อนเรื่องเงินทุนในทุกระดับอาชีพ และเราจะยังคงยึดมั่นในการบริหารงานบนหลักธรรมาภิบาลที่ดี โดยให้ความสำคัญกับลูกค้ามาเป็นอันดับหนึ่งเสมอ บริษัทไมโครลิสซิ่งจำกัดมหาชน พร้อมแล้วที่จะก้าวสู่การเป็นผู้นำในการให้บริการสินเชื่อ พร้อมกับความรับผิดชอบต่อสังคม ลูกค้า และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เราเติบโตเคียงคู่สังคมไทยอย่างยั่งยืน
ครับ วินิต ปิยะเมธางนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทไมโครลิสซิ่ง จำกัดมหาชนครับครับ ธุรกิจของบริษัทไมโครลิสซิ่งเราก็เป็นธุรกิจให้บริการสินเชื่อ รถบรรทุกมือสองนะครับ เป็นบริการเดียวเลยครับนะฮะเฉพาะรถบรรทุกมือสองครับ
ครับ เราจะเข้าตลาดหลักทรัพย์มาจะขายหุ้นยังไงครับบ้างบ้างครับ
ครับ เรามี ไอ พี โอ นะครับที่เราเตรียมมาไว้เนี่ย สองร้อยสามสิบห้า ล้านหุ้นครับ ก็คงภายในปีนี้นะฮะก็คิดว่าภายในปีนี้ครับ
ครับ อันนี้เข้าเซ็ตหรือเข้า
เข้าเสร็จครับ
เซ็ตใช่ไหมครับ
ครับเสร็จครับ
คือจุดจุดเด่นของธุรกิจคืออะไรครับ
ของเราเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการให้บริการนะฮะซึ่งมันเป็น position เป็นจุดยืนของบริษัทมาตลอดเลยก็คือในเรื่องของ service นะเราก็เน้นให้พนักงานของเราเนี่ย พยายามบริการนะฮะพยายามนำสิ่งที่ มีคุณค่านะฮะไปสู่ผู้บริโภคนะครับรวมทั้งในเรื่องของการดูแลลูกค้าหลังการขายนะซึ่งก็เป็นจุดเด่นของของบริษัทเรานะก็คือในเรื่องของ Service แล้วก็ในเรื่องของ Customer Relationship Management ครับ
ครับ ตอนตอนนี้ก็ก็คือเราให้สินเชื่อเฉพาะอย่างเดียวใช่ไหมครับ
เฉพาะรถบรรทุกมือสองอย่างเดียวเลยครับ
ครับ
ครับ
พูดถึงในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เรามองว่ามันการเจริญเติบโตเป็นยังไงบ้างครับ
ภาวะเศรษฐกิจเนี่ยนะครับจริงแล้วเนี่ยภาวะเศรษฐกิจมันมันเริ่มจะ มีผลมีผลกระทบกับเรื่องของธุรกิจมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะพอมาโควิดซ้ำเข้าไปเนี่ย ก็ก็คิดว่ามันมันมันเป็นตัวกระตุ้นให้ให้ภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมัน มันมันลงเร็วมากขึ้นนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่ารถบรรทุกมือสองเอ่อรถบรรทุกเนี่ย คนที่มาบริการมาซื้อมาเช่าอะไรพวกนี้ก็เอาไปประกอบอาชีพนะครับ ไปประกอบอาชีพส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใน segmentation ของลูกค้าที่ละที่เอาไปประกอบอาชีพก็มีหลากหลายอาชีพมากครับ เอาไปทั้งขนส่งพวกสินค้าอุปโภคบริโภคพวกวัสดุก่อสร้างนะครับอิฐหินดินทรายแล้วรวมทั้งเรื่องของเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีพวกอะไรอะพวกวิกฤตต่างๆเข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้กระทบกับทุกกลุ่ม อย่างชาวบ้านต้องต้องกินต้องใช้นะครับการก่อสร้างถ้าหากว่ายังดำเนินการได้ตามปกติพืชผลการเกษตรออกมายังต้องมีการขนส่งยังต้องมีการบริโภคพวกนี้ก็สามารถจะดำเนินการต่อไปได้แต่ถามว่ากระทบไหมก็กระทบบ้างแต่ไม่มากครับยังไปได้ครับ
ครับ วัตถุประสงค์ของการเข้าตลาดหลักทรัพย์คือ
ครับเราก็เพื่อที่จะนำ รายได้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะไปขยายธุรกิจนะครับเพราะว่าก็ต้องเรียนว่าบริษัทไมโครก็ยังเป็นบริษัท ที่ไม่ใหญ่มากนะครับเพราะนั้นเม็ดเงินต่างๆเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือนอกจากไปขยายธุรกิจ ให้เพิ่มมากขึ้นแล้วนะฮะ เราก็จะไปนำนำไปชำระในส่วนของการกู้เงินสถาบันการเงินซึ่งดอกเบี้ยสูงนะครับเราก็เอาดอกเบี้ยต่ำไปไปแลกมานะครับอันนี้นะ
ครับ เราจะขายหุ้นเท่าไหร่ครับยังไงบ้างยังไงบ้างครับ
วันเวลาใช่ไหมครับตรงวันเวลาผมคิดว่าก็คงเร็วๆนี้ภายน่าจะเป็นภายในปีนี้ครับ
จำนวนหุ้นอะไรพวกนี้
จำนวนหุ้น ไอ พี โอ สองร้อยสามสิบห้า ล้านหุ้นครับ
อืมครับ ตอนนี้เรามี มีหนี้ไหมครับ
อ๋อหนี้มีครับ <laughs> หนี้มีครับแต่ไม่เยอะครับนะสัดส่วน หนี้ต่อทุนเนี่ยของเราเนี่ยอยู่ในขั้นหนึ่งเศษๆเท่านั้นเองครับ
ครับ อืมครับ เรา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 คาดว่าหลังเข้าตลาดแล้วส่วนนี้จะลดลงไหมครับ
เออก็น่าจะ มันต้องเพิ่มขึ้นนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วในธุรกิจ leasing เนี่ยโดยปกติทั่วไปก็อาจจะไปถึง ห้าถึงหก นะแต่ว่าของเราเนี่ยมันแค่อยู่หนึ่งกว่าๆนะครับเพราะนั้นก็ยังมีโอกาสที่จะ สร้างนะฮะสร้างในส่วนที่จะไประดมทุนแล้วก็ไปขยายธุรกิจได้อีกเยอะครับ
ครับ ตอนนี้พอร์ตสินเชื่อปัจจุบันเท่าไหร่ครับแล้วตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับ
ในพอร์ตสินเชื่อของเราปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สองพัน เศษๆนะ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับเราก็คิดว่าเมื่อสิ้นปี หกสาม นะฮะพอร์ตของเราเนี่ยจะ แตะประมาณไม่น้อยกว่า สองพันห้าร้อย ครับ สองพันห้าร้อย ครับ
ครับมี เอ็น พี แอล บ้างไหมครับ
โอ้โห เอ็น พี แอล นี่ก็ต้องถือว่า ประสิทธิภาพในการติดตามหนี้ของเราค่อนข้างจะดีนะฮะ จากจากที่ว่า สิบ กว่าลดลงมาเหลือ ห้า เหลือ สี่ จนปัจจุบันเนี่ยเหลือ สองจุดเจ็ด นะครับ อันนี้ก็เนื่องจากว่าเราเราใช้กระบวนการ ทุกทุกอย่างนะฮะทั้งกระบวนการ บูรณาการกำลังที่เรามีอยู่แล้วก็รวมทั้งทีมเอาท์ซอร์สด้วยนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราเราก็แก้ปัญหาตั้งแต่ต้นทางนะก็คือในการคัดกรองลูกค้า นะก็อยู่ที่วิธีการว่าเราจะคัดกรองลูกค้ามาอย่างไรซึ่งระบบการคัดกรองลูกค้าของเราเนี่ยก็เป็นไปตามมาตรฐานนะมีการเช็ค เอ็น ซี บี เครดิตบูโรนะฮะมีการเช็ค ประวัติการล้มละลายนะฮะแล้วก็เอามาเข้า credit scoring นะฮะเหมือนกับสถาบันการเงินทั่วไปนะค่อนข้างจะละเอียดแล้วมีผู้ค้ำด้วยนะฮะนอกเหนือจากนั้นเรายังป้องกันความเสี่ยงโดยโดยใช้ผู้ค้ำด้วยนะแล้วผู้ค้ำกับผู้กู้เนี่ย ก็ต้องมีคุณภาพใกล้เคียงกันด้วยนะจะต่ำกว่าผู้มาใช้บริการไม่ได้นะอาจจะเป็นสองคนก็ได้นะ คนสองคนสามคนก็ได้ครับเราก็ดูตามความเหมาะสมครับ
ครับตอนนี้เรามีของเราบริษัทเดียวใช่ไหมฮะ
อ่าบริษัทเดียวครับ
เรามีโครงการไหมครับที่ว่าจะซื้อซื้อ ซื้อหนี้ของของบริษัทอื่นมาบริหาร
อ๋อก็ เรื่องนั้นก็เป็นเรื่องเดี๋ยวเราก็คงต้องต้องคุยกันนะฮะใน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 ที่ประชุมและผู้ที่เกี่ยวข้องหลายฝ่ายครับครับครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็มุ่งไปที่จะเป็นผู้นำในเรื่องของการให้บริการรถบรรทุก นะฮะมือสองนะครับให้บริการสินเชื่ออย่างเดียวไปก่อนนะฮะในระยะใกล้นี้ครับ
ธุรกิจนี้มีความเสี่ยงไหมครับ
โอ้ความเสี่ยงนะฮะความเสี่ยงก็น่าจะมีเรื่องของการติดตามหนี้นะฮะก็คือเรื่องของลูกหนี้ไม่ชำระหนี้อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็อันที่สองก็คือเรื่องของคุณภาพในการประเมินราคารถ นะแต่ว่าของเราเนี่ยเราพยายาม ที่จะ ฝึกนะอบรมพวกพนักงานเราเนี่ยให้มีทักษะในเรื่องของการประเมินรถให้มันเหมาะสมนะประเมินต่ำไปหรือสูงไปมันก็ไม่ดีนะครับครับหลายอย่างครับ
ครับ สุดท้ายแล้วฝากถึงนักลงทุนนิดนึงครับ
ฝากฝากทุกท่านนะฮะว่าบริษัทไมโครลิสซิ่งเนี่ยเป็นบริษัทน้องใหม่ นะครับแต่จริงๆแล้วชื่อเล็กแต่แต่เล่นของใหญ่นะฮะก็คือเล่นรถบรรทุกมือสองนะครับ product ของเราเนี่ยเป็น product ที่ เน้นเน้นในเรื่องของรถบรรทุกมือสองเพราะนั้นลูกค้าของเราก็จะกระจายไปทั่วนะฮะ ก็เป็นโอกาสที่ให้ให้ให้บริษัทได้ได้มีโอกาสรับใช้นักลงทุนนะครับเพราะว่าเป็นบริษัทที่มีอนาคตเป็นบริษัทที่กำลังเติบโต นะฮะแล้วเราก็มีวิสัยทัศน์มีเป้าหมายที่จะเป็นผู้นำ นะครับในเรื่องของให้บริการ สินเชื่อรถบรรทุกมือสองของประเทศต่อไปครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ